มาแล้ว มาแล้ว ค่ะตอนนี้ก็คือ
ว้ายใครมาสายสุด
พวกเราซื้อตั๋วกันเรียบร้อยแล้วนะคะ5 คนก็คือไม่มีที่นั่งด้วยก็คือตรงไหนว่างก็นั่ง
ไม่ได้แต่งหน้าด้วย
<laughs> ก็พี่ป้านมีข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ถูกต้อง
ด้วยนะคะซื้อเรียบร้อยเลยแต่ว่าปูอัดเซเว่น
เรียบร้อย ทุกคนซื้อมาเรียบร้อยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราไปกินข้างบน
อ๋อโอเค
แต่เราต้องเดินไปที่
กินแค่นี้ไม่พออยู่แล้วแหละ
ทางตรงอย่างเดียวไปที่ประตูบีใช่ไหมแล้วก็
ไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
แล้วเราก็ต้องฟังประกาศนะคะหญิงแท้101นะคะ
อ้วนหน่อย
แล้วก็พี่ๆรักหนูมากนะคะมากันครบทั้งหมด5 คนแล้วก็
ภูมิใจมากภูมิใจมากกับตั๋วรถไฟ ภูมิใจสุดๆถือไม่เว้นถือไม่วาง
พี่เนี่ยมาแล้วเมื่อกี้นี้นะคะตอนนี้กำลังรีบเดินไปนี้
เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะทุกคน
ไม่ใช่
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
กาสุวรรณภูมิเขาก็เห็นกันหมดแหละข้างหลังอ่ะ
กล้าสุวรรณภูมิ
คันที่สี่ ขอให้บอกเดี๋ยวกิฟไม่เคยขาดไม่เคยลาแล้วก็ไม่เคยขาด
ขาดได้ไหมล่ะ
หลายเหตุการณ์มากช่วยด้วย
หลายเหตุการณ์มาก ตอนนี้หลายเหตุการณ์มาก
ตอนนี้ก็ถึงแล้ว อีก1 นาทีเท่านั้นก็จะถึงอยุธยาแล้ว แล้วเราก็จะไปสถานที่แรกของเราแล้วก็คือจะไปตลาดน้ำนะคะส่วนจะนั่งรถอะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันดูเอาหน้างานเผลอๆได้เดิน อยุธยาอายาทยุทธอยุธยา ถึงแล้วนี้เดอะกิฟก็เช่าเหมารถแล้วเรียบร้อย1 วันนะคะก็ไปได้ทุกที่ก็ดีก็คือเราจะไปวัดไหนก็จะเร็ว
เลิศ จริง
ก็
ขับมอเตอร์ไซค์ไปก็สนุก
เออ
ใส่ชุดไทยขับรถ
สนุก แล้วมีกูกับพี่ดีขับได้แล้วสองคน
เราจะเป็นมีมแบบใส่ชุดไทยแล้วพี่ดีก็
ไอที่ได้อะ
ใส่
ข้าวได้แบบ
ในที่สุดอากาศก็เป็นใจฝนไม่ตก ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้ว
อย่าพูดคำอาถรรพ์
อย่า
ไม่เกิดอะไรขึ้นคำอาถรรพ์มาก
ชีวิตจะได้มีคอนเทนต์ไง
ชีวิตติดคอนเทนต์
มีอยู่แล้วมีคอนเทนต์ไม่เป็นไรพกร่มมาหนึ่งอันถ้วน
เหมือนกัน
โอเคสองอันถ้วน
พกร่มมาเหมือนกัน
มีหมวก
สามอันถ้วน
มีหมวก
โอเค เดอะกิฟ